Hi everyone, we're back again on Temple Vlog episode five, which today I'm taking you guys along with me to the Nong Ubosot Temple in Sansai in Chiang Mai Province. สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Temple Vlog ตอนที่ ห้า โดยวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาที่วัดหนองอุโบสถอำเภอสันทรายของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดิมทีเป็นวัดร้างนะคะ ส่วนสร้างขึ้นในสมัยไหนเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรากฏอย่างแน่ชัดค่ะ บางตำนานเล่าว่าพระแม่อุมาเทวี คือเจ้าแม่ที่คอยคุ้มครองมหาวิทยาลัยแม่โจ้อะค่ะ ได้มาสร้างวัดและก็ปล่อยร้างไปนะคะ ทำให้พื้นดินทรุดโทรม พระอุโบสถก็ได้จมลงเหลือแต่ยอด หลังจากเวลาผ่านไปนะคะ ก็ได้เริ่มบูรณะขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็กลับมาร้างอีกรอบค่ะ หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบสี่ ปีก็ได้มีพระธุดงค์สองรูปนะคะ มาจำวัดแล้วก็เริ่มสร้างวัดจนมาถึงปัจจุบันค่ะ ภายในวัดมีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากค่ะ ทั้งต้นไม้แล้วก็บ่อปลานะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองบ่อค่ะ เขาจะแยกกันอย่างชัดเจนนะคะว่าบ่อนี้ไว้สำหรับให้อาหารปลา แล้วก็บ่อนี้ไว้สำหรับปล่อยปลาค่ะ คลิปหน้าเราจะลองมาพากย์เสียงเป็นภาษาอังกฤษกันดูนะคะ จะรอดไหมก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ Don't forget to put the thumbs up and subscribe our channel. All the links you need are in the description box and also an email to contact us for a bespoke temple tour in Northern Thailand. Don't forget to check it out. Bye!